สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผม อ่ะวันนี้ผมจะมาดูอีกปัญหาหนึ่งเวลาทำโคกหนองนาเนาะครับ ก็คือปัญหาน้ำท่วมอ่ะแล้วเราจะจัดการยังไงส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็จะเป็นปัญหาอ่าแล้งเนาะน้ำไม่เพียงพอแต่ของผมเนี่ย เรื่องน้ำเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับว่าพอหรือไม่พอแต่ปัญหาก็คือมันเกินในช่วงหน้าฝนนั่นเองอ่ะเดี๋ยวพามาดูครับผมก็จะขุดเนี่ยเยอะมากครับและที่สำคัญครับ แนวกันน้ำเราควรทำยังไงเดี๋ยวขอมาดูครับคลิปนี้ขอแชร์ประสบการณ์หน่อยผมเริ่มทำสวนตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับอันนี้ก็ผมทำคลิปวันที่ น่าจะยี่สิบห้าครับกันยาปีหกแปด ก็เกือบสิบปีนะครับเอ้ยห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่ห้าหกเจ็ดหกแปดเอ้ยเก้าปีนะก็มาดูครับว่า ปัญหาที่เจอคือน้ำท่วมเนี่ยผมขุดมาเนี่ย ด้วยการขุดของผมเนี่ยผมขุดมาห้าปีติดต่อกันนะครับในช่วงที่ผมขุดเนาะก็ตอนแรกก็ขุดไปอ่ะไม่จบขุดไปขุดไปจนกว่าเพราะมันต้องลองจนรู้ครับว่าในแต่ละปีเนี่ยปัญหามันคืออะไรมั่งดังนั้นรถขุดห้าปีแรกเข้าติดต่อกันตอนนี้ก็ไม่ต้องขุดแล้วครับเข้าไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวพามาดูครับว่า ปัญหาของเวลาทำโคกหนองนาเนี่ย จะต้องแก้ยังไงในส่วนของน้ำท่วมมาดูครับ พื้นที่ของผมเนี่ยจะติดกับห้วยอันนี้ผมอยู่บุรีรัมย์นะครับห้วยนี้เป็นน้ำมาจากห้วยตลาด ผมอยู่ตรงนี้ก็ห่างจากสนามบอลสิบห้ากิโลข้างหน้านู้นก็ไกลๆนู้นก็คือเขากระโดงอันนี้คือฝั่งทิศตะวันตกของสวนผมนะที่ผมให้ดู อ่ะมาเดี๋ยวพามาดูครับว่า นี่ น้ำมันเอ่อเลยครับมันจะเอ่อคันห้วยแล้วจริงๆเขาก็เปิดมาประมาณเนี้ยคือของผมในปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่น้ำตกแล้วท่วมนะครับมันอยู่ที่ชลประทานเปิดน้ำทุกปีก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ ก็ มันเป็นวิธีการบริหารของเขาเนาะก็คือ จะเปิดน้ำมาช่วงที่เราไม่ต้องการ อ่ะเดี๋ยวพามาดูครับเนี่ยน้ำมันจะเอ่อมาเลยเนี่ยจะล้นตลิ่งอยู่แล้ว มันเคยมี ปีหนึ่งฮะที่ล้นล้นตลิ่งตรงนี้ขออนุญาตใช้เสียมเนี่ยชี้นะเนี่ยล้นตลิ่งตรงนี้เลย อืมอันนี้ก็คือน่าจะเปิดสุดๆแล้วฮะน้ำขึ้นมาสี่ห้าวันแล้ว ทีนี้เนี่ยนาข้างเคียงก็เนี่ยฮะเรียบร้อยแล้วฮะท่วมแล้วนะเดี๋ยวผมพามาดู ว่าถ้าเพื่อนๆขุดเนี่ย เพราะว่าของผมเนี่ยผมได้ ใช้ทั้งรถเล็กรถใหญ่นะครับในการขุดผมบอกเลยถ้าเพื่อนๆจะจ้างรถขุดเนี่ย เอารถคันใหญ่ไปเลยครับเพราะมันคุ้มจ่าย คันเล็กเนี่ยสมมุติว่าเรามีเงิน หนึ่งหมื่นบาทเท่ากันเนี่ย คันเล็กกับคันใหญ่ได้งานต่างกันนะครับ นี่ฮะ จะล้นเข้าอยู่แล้วก็คือของผมเนี่ย ผมจะอิงระดับ คันห้วยเนี่ยเป็นหลัก ถ้าน้ำมันเอ่อคันห้วยก็คือผมก็เอ่อด้วยเหมือนกันเลยครับ ต้องขุดแบบนี้รอบเลยนะครับ ทำคูแบบนี้รอบของผมเนี่ย ผมขุดสองสามสองชั้นนะครับเดี๋ยวให้มันเลยต้นกล้วยเดี๋ยวจะมองเห็นได้ชัด โซนตรงนี้มันเป็นดินที่ดินกระด้างแบบทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ยผู้ช่วยผมมาพอดีพ่อมาแล้ว นี่ฮะ ขุดอันนี้ชั้นหนึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าระดับน้ำด้านข้างเนี่ย เนี่ยห่างจากผมประมาณ สามสิบเซนแต่ในส่วนของผมเนี่ย ห่างจากตรงนี้เนี่ย ลึกลงไปอีก ห้าสิบเซนที่อยู่ตรงนาตรงนั้นก็ลึกลงไปอีกนะครับ มันหลายระดับเพราะว่าเวลาน้ำท่วมอย่างเงี้ย คันของผมมันไม่หนา พอมันไม่หนาเนี่ยน้ำมันซึมไปได้ พอเขาซึมมาเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้กว่าจะไปถึงนาก็อีกระดับหนึ่งเนี่ยฮะหลายชั้นด้านนู้นก็เป็นเหมือนกันครับ ขุดรอบข้าวดีดครับเต็มเลยของผมเขาไม่ให้ไอ้เผาตอซังเนาะผมก็ไม่เผาพอไม่เผาปัญหาที่เกิดขึ้นก็ ไอ้เมล็ดที่เราไม่ต้องการก็เจอผมอยู่บุรีรัมย์ครับ บางคนบอกไถกลบตอซังสิพี่เขาไม่มาไถให้หรอกครับเพราะเป็นดินเหนียวดินเหนียวดินภูเขาไฟเพราะผมห่างจากเขากระโดง ถ้าขีดเป็นเส้นตรงก็แค่ห้าหกกิโลแค่นั้นเอง เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็เป็นอย่างนี้ ปั้นคูให้รอบเลยนะครับมันจะหมดปัญหา ไม่อย่างนั้นเนี่ยเรียบร้อยครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมพามาดูครับว่ามันต่างระดับขนาดไหน อ่ะตรงนี้เห็นชัดเลยฝั่งขวาเนี่ย ของเขาท่วมมาแล้วฝั่งซ้ายของเราเนี่ยลึกกว่าเขา โอ้หลายเซนอยู่ครับลึกลึกมากอยู่ แล้วที่ผมบอกว่าผมทำคูหลายชั้น นี่ครับ เห็นไหมครับอันนี้ ก็แยกกับในส่วนของนานะนี่เห็นไหมฮะอันนี้จนเอ่อเข้านาแล้วเดี๋ยวผมพามาดูอีกทีนึง นาข้างล่าง คือพื้นที่ผมมันหลายระดับนะครับมันมีทั้งดินเหนียวและดินทราย นี่ อันนี้อีกระดับหนึ่ง นะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งขวานี่ก็จะลึกไปอีก นะจุดที่พ่อผมยืนที่ผมเดินมาเนาะอันนั้นน่ะ มันสูงกว่า ไอ้ระดับน้ำต่ำกว่าคันแค่แค่แค่คืบเดียวแต่ข้างล่างเนี่ย ต่ำกว่าห้าสิบเซนได้อยู่และตรงนี้ก็ต่ำกว่าไปอีกสามสิบเซนมันจะช่วยเซฟของของเราได้ครับของที่อยู่ข้างใน ข้างในสวนเนาะในสวนฝรั่งผมอันนี้ป่าไผ่ โรงผักสลัดครับ บ้านสวน ไฟฟ้าประปาไม่มีครับทำเองไม่ต้องไปง้อเขา แต่ทางนี่นะครับลำบากที่สุดเลย เพื่อนๆหลายคนเขาอยากมาดูสวนผมจะดูผมบอกเลยหน้าฝนอย่ามาเลยมันมันต้องเดินเข้าเดินออกมันยากครับ นี่ ฮะ แล้วปัญหาใหญ่อีกอย่างนึงคือเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องผมสายไปสายมานิดนึง นี่ฮะที่เราต้องเดินดูทุกๆวันก็คือมันจะมีปัญหานี้ ถ้าคันนาใหญ่ และบางทีเราตัดหญ้าอะไรไม่ทันเนี่ย หนูมันจะมาจัดการให้เรา จากนั้นก็รั่วพอเราไม่ได้ดูแค่วันเดียวตรงนี้เป็นดินทรายนะครับ เรียบร้อยครับได้งานเลยเนี่ยเหนื่อยนั้นเนี่ยแค่เนี้ย วันนี้เจออีกจุดหนึ่ง น้ำของผมจะมาจากฝั่งทิศทิศทิศใต้ไหลไปทิศเหนือของผมตรงนี้ฝั่งทิศเหนือผมระบายไปนาข้างๆได้เพราะว่าพอผมขุดกันแบบเนี้ย นาที่อยู่ด้านล่างผมฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็สบายครับไม่ท่วมเพราะเรากันตรงนี้ไว้ได้หนุ่มไกลๆเนาะไม่ท่วมนะ แต่ตรงนี้ขึ้นไปนี่ท่วมหมดเลยฝั่งนู้นท่วม เมื่อก่อนขุดเป็นถนนครับถนนแล้วมันต่ำเกินก็เลยตัดสินใจเอารถเล็กมาขุด ปั้นดินขึ้นมาปั้นคูขึ้นมา นี่ปัญหาก็จะมีแค่นี้ฮะอย่าให้มันต่ำ แล้วก็นี่ หนูครับ นะเดี๋ยวก็ผมจะต้อง ถอด รองเท้ากางเกงจัดการด้วยนะครับตรงนี้ อ่ะเพื่อนๆคน ทำโคกหนองนาทำอะไรอยู่ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือสร้างกรอบของเรากรอบสี่เหลี่ยมของเราอย่าให้น้ำของคนอื่นทะลักเข้ามาเพราะว่าถ้าวันข้างหน้าถ้าเพื่อนอยากจะขอ จี เอ พี ขออะไรต่างๆเนี่ย มันจะมีในส่วนตรงนี้ด้วยก็คือแนวกันลมแนวกัน พวกสารเคมีพวกอะไรซึ่งของผมเนี่ยผมได้ในส่วนของผักสลัด ที่ขอ จี เอ พี ซึ่งได้มาเรียบร้อย ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นตรงนี้เพราะผมใช้น้ำในสวนเนี่ยปลูก น้ำที่ไม่ได้ไหลจากของคนอื่นเข้ามาแต่ของเราเนี่ยไหลออกได้แต่คนอื่นไหลออกมาไม่ได้ผมขุดแบบเนี้ยรอบเลยนะครับตรงนั้นเนี่ยเป็นสามแบบเนี้ยสามโซน สามแถวหนึ่งสองสามตรงที่เป็นผักสลัด แล้วก็รอบฝั่งนู้นยาว อ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนต้องจัดการงานแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ